ไก่หนุ่มครับ <coughs> 5 เดือนครึ่งครับ <coughs> เปิดแผงราคา 3,000 บาทนะครับ ใครสนใจโทรมาเลยนะครับ 095 765 3516 ครับ 3,000 บาทครับ ร่วมส่งครับ เป็นพม่าง่อนนะครับ ชื่อเจ้าทองแดงครับ แบ่งในราคา 3,000 บาท ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับ ร่วมส่งครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ